สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤตาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนของกล้อง Panasonic Lumix GX85 นะฮะ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องใน system ของ Micro Four Thirds ก็ ตัวกล้องเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเซนเซอร์แบบ Light Mode Sensor แล้วจุดเด่นของเซนเซอร์ตัวนี้ก็คือว่าเขาไม่มี Low Pass Filter ซึ่งทาง Panasonic เขาก็บอกว่าความคมชัดเนี่ยมันมากกว่าเซนเซอร์ปกติทั่วๆไป ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนะครับบางคนจะบอกว่าชื่อมันดูแปลกๆนะครับเป็น GX85 ซึ่ง ในซีรีส์นี้นะยังไม่เคยมีกล้อง Panasonic ทำออกมานะครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นกล้องที่เป็นรุ่นน้องของ GX8 แล้วก็ชื่อในไทยนะครับก็จะเป็นชื่อรุ่น GX85 แต่ถ้าใครไปดูที่ญี่ปุ่นนะครับ GX85 เนี่ยไม่มีขายที่ญี่ปุ่น เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะขายเป็นตัว GX7 II นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นทางยุโรป ก็จะเป็น GX80 นะครับก็ไม่ต้องงงจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกล้อง รุ่นเดียวกันนะครับในเมืองไทยก็จะเป็น GX85 เนี่ยแหละ มาดูรอบๆตัวกล้องกันก่อน ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะดีไซน์จะคล้ายๆกับตัว GX8 เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นรุ่นน้องของตัว GX8 นะครับ แต่ว่า body เนี่ยถ้าเทียบกับตัว GX8 จะเล็กลงมานิดหนึ่งนะครับ ไซส์พอๆกับตัว GX7 แหละนะครับ แล้วก็ การจับถือตัวกล้องเนี่ยนะฮะก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี คือด้านหน้าเนี่ยเขาจะมี grip นะครับสำหรับให้จับก็ grip จะเรียบๆนิดนึง คือจะไม่ได้ถึงกับเวลาที่จับไปแล้วจะเต็มมือ แต่ว่า ก็จะทำให้ตัวกล้องเนี่ยมันดูไม่เทอะทะมากนัก เพราะถ้าเป็น grip หนาๆออกมาเนี่ยกล้องก็จะดู เทอะทะไปหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยมี dial อยู่ด้านหน้ากับด้านหลังก็คือมี2 dial ให้ dial อันหนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงปุ่มชัตเตอร์นี่แหละนะครับ ใต้ปุ่มชัตเตอร์ก็จะมี dial ให้อันหนึ่งแล้วก็ด้านหลังของเขานะครับก็จะมี1 dial แล้วก็ตามสไตล์เนี่ยนะฮะก็คือว่าเจ้า dial ด้านหลังเนี่ยมันสามารถที่จะกดลงไปได้ก็คือจะเป็นปุ่มอีกปุ่มหนึ่งขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขามี hot shoe มาให้ด้วย ก็ hot shoe จะอยู่ตรงเนี้ยข้างๆ viewfinder กับเขามีแฟลชในตัวนะฮะก็สามารถที่จะสั่งเปิดแฟลชขึ้นมาได้ ตัวแฟลชก็ bounce ได้ใช้นิ้วเกี่ยวไว้นิดหนึ่งเป็นเทคนิคเวลาที่ถ่ายภาพในห้องถ้ายิงแฟลชแต่ว่าไม่อยากจะได้แสงแฟลชตรงๆนะครับก็ใช้ bounce เอานิ้วเกี่ยวไว้นิดหนึ่งก็ทำได้เหมือนกัน นอกจากนั้นก็จะมีปุ่ม Record Video เนี่ยนะครับจะอยู่ตรง ด้านบนใกล้ๆกับปุ่มชัตเตอร์ แต่ว่าเขาก็จะทำเป็นเรียบไปเพื่อที่จะกันเรา กดโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็ถ้าจะกดวิดีโอ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆก็ถือว่ากดไม่ยากนะฮะเพียงแต่ ตัวปุ่มเนี่ยมันก็จะเรียบไปกับตัว body กล้องเลย แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดของเขาจะอยู่ใต้ตัว Dial Mode ตัวเนี้ยพี่ใหญ่ค่อนข้างที่จะชอบการออกแบบแบบนี้นะ คือมันเป็นกล้องที่สามารถที่จะ one hand operate ได้นะครับ บางทีเนี่ยมือซ้ายเราไม่ว่างนะครับ รีบๆเนี่ยใช้มือเดียวนะฮะหยิบกล้องขึ้นมาก็สามารถที่จะเปิด on ได้เลย แล้วก็กดถ่ายได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเอา2มือเอามือหนึ่งมาเปิดกล้องด้านหนึ่งแล้วก็ค่อยกดถ่ายแบบนี้คล่องตัวดีนะฮะ แล้วก็ตัวสวิตช์ปิดเปิดของเขาเนี่ยมันหลบมุมเข้าไป ก็จะทำให้เวลาที่ใช้งานจริงๆ โอกาสที่นิ้วเราจะพลาดไปโดนก็จะน้อยลงไปนะฮะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างของเขาเนี่ยตรงเนี้ยจะมีช่องสำหรับเสียบ HDMI กับสาย USB แล้วก็เจ้าตัว GX85 ตัวเนี้ย จะชาร์จถ่านด้วยระบบ USB แล้วก็จะเหมือนกับโทรศัพท์มือถือหรือว่ากล้องรุ่นใหม่ๆ ก็คือเวลาที่เราจะชาร์จเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แท่นชาร์จละ ใช้เป็นสาย USB เป็น micro USB เอามาเสียบที่ตัวกล้องแล้วก็ชาร์จถ่านได้เลย รวมถึงว่ามันสามารถที่จะชาร์จจาก power bank ได้ก็สะดวกขึ้น เพราะอย่างบางทีเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยพวก กล้องที่มันใช้แท่นชาร์จเนี่ยนะฮะหลายๆครั้งเนี่ยนะครับไปลืมแท่นชาร์จเอาไว้ที่โรงแรมก็มีหรือว่าบางทีเองเนี่ยไปถึงที่แล้วลืมเอาแท่นชาร์จมานะฮะก็แบบเนี้ย พี่ใหญ่ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับชาร์จผ่าน USB เลย ตัวช่องมองภาพของเขาตัวนี้จะเป็น Electronic Viewfinder ความละเอียดอยู่ที่ 2.76 ล้านจุด แต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะปรับยกไม่ได้เหมือนกับพวก GX8 นะฮะตัวนี้จะ Viewfinder จะ fix ไปเลย แล้วก็สามารถปรับแก้สายตาได้ สายตาสั้นสายตายาวก็ปรับจากตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอด้านล่างของเขาเนี่ยนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสตามสไตล์ของ Panasonic อยู่แล้วนะฮะเพราะว่า Panasonic กล้องของเขาแทบทุกตัวณวันนี้เป็นกล้องที่เป็นระบบ Touch Screen นะครับ สั่งงานจากหน้าจอ ความละเอียดของหน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ 1.04 ล้านจุด ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคละเอียดได้ในระดับหนึ่งเลยแหละนะฮะ แล้วก็ขนาดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 3 นิ้ว รวมถึงว่ามันสามารถที่จะกางออกมาได้แบบนี้สำหรับการถ่ายภาพมุมต่ำนะครับ หรือว่าจะเป็นมุมสูงก็ออกมาแบบนี้ แต่ว่าเจ้าหน้าจอตัวนี้จะเซลฟี่ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าตัวกล้อง Panasonic GX85 เนี่ยมันมีความสามารถอะไรนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกกันแล้วบ้างครับ เจ้าตัว Panasonic GX85 เนี่ยนะฮะจะเป็นกล้องที่มีระบบกันสั่นอยู่ในตัวกล้องเป็นระบบกันสั่น 5 แกน แล้วก็เวลาที่เขาทำงานคู่กับเลนส์ที่มันมีระบบกันสั่นในตัวเลนส์ก็จะทำงานแบบที่ Panasonic เรียกว่าเป็น Dual IS ก็คือ 2 แกนที่ตัวเลนส์ยังทำงานบวกกับกันสั่น 5 แกนในตัวกล้อง เพราะฉะนั้นเรื่องของการป้องกันภาพสั่นไหวเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าปกติแน่นอน แล้วก็ เท่าที่ลองถ่ายนะครับตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยตัว Dual IS หรือว่าเจ้าระบบกันสั่น 5 แกนในตัวกล้องเองก็ทำออกมาได้ดีมากๆ เรียกว่าเวลาที่ใช้ถ่ายวิดีโอเองเนี่ยนะครับ gimbal ไม่ต้องฮะถือนิ่งๆเนี่ยที่เหลือปล่อยให้กันสั่นเขาทำงานช่วยได้เยอะเลย รวมถึงตัวระบบกันสั่นตัวนี้ยังสามารถที่จะทำงานในตอนที่เราถ่ายวิดีโอ 4K ได้ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแตกต่างคืออย่างตัว GX8 เนี่ยนะครับรุ่นพี่ของเขาไม่สามารถที่จะใช้ระบบ Dual IS ตอนที่ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ แต่ตัว GX85 รุ่นน้องออกมาทีหลังทำได้นะครับ ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องกันบ้าง เจ้ากล้องตัวนี้สามารถที่จะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง 10 ภาพต่อวินาทีที่ AFS หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่ 10 ภาพต่อวินาทีเวลาที่เรากดชัตเตอร์ค้างไว้แล้วกล้องมันรัวให้เนี่ยนะครับ ตัวกล้องจะโฟกัสใหม่ทุกภาพ มันจะไม่เหมือนกับพวกกล้องตัวอื่นๆที่เรากดค้างไว้เขาจะโฟกัสแค่ภาพแรกภาพเดียวแล้วที่เหลือเขาก็จะรัวไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการปรับโฟกัสใหม่ แต่ถ้าทำงานแบบนั้นนะครับ ก็คือให้เขาโฟกัสแค่ภาพแรกภาพเดียวแล้วที่เหลือเนี่ยนะครับไม่ต้องโฟกัสแล้ว ความเร็วสูงสุดที่เจ้ากล้องตัวนี้จะทำได้ก็คือที่ 40 ภาพต่อวินาที เรียกว่าถ่ายภาพแอคชั่นได้สบายๆนะฮะ ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดจะอยู่ที่ 1 ส่วน 16,000 วินาทีนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว บางคนอาจจะตกใจว่า เฮ้ยทำไมกล้องตัวนี้เนี่ยมันขึ้นไปถึง 1 ส่วน 16,000 วินาทีได้เลยเหรอ ก็ต้องบอกว่าเจ้าความเร็วชัตเตอร์ 1 ส่วน 16,000 วินาทีตัวนี้จะเป็นความเร็วชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ แต่ถ้าเป็น mechanic shutter ปกติ ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดที่ทำได้ก็คือที่ 1 ส่วน 4,000 วินาที แต่ทั้ง 2 อันเนี่ยนะฮะ เรียกว่าการใช้งานตรงนี้เนี่ยเหลือกินเหลือใช้ตอบสนองงานได้สบายๆ ไม่ว่าเวลาที่คุณจะใช้การถ่ายภาพแอคชั่นเร็วๆ หรือว่าจะเป็นการถ่ายร่วมกับเลนส์ที่มันมีรูรับแสงกว้างๆอย่างพวก f 1.4 หรือว่าไปถึงพวก f 0.95 เนี่ยนะครับ พอรูรับแสงมันกว้างมันก็ต้องการความเร็วชัตเตอร์ที่สูงขึ้นเพื่อที่จะ ถ่ายภาพได้เวลาที่เราอยู่กลางแดดหรือว่าในที่ที่มันแดดจัดๆหรือแสงเยอะๆนะครับ ตรงนี้ใช้ความเร็วสูงสุด1ส่วน 16,000 วินาทีก็ยังทำงานได้สบายๆ เรื่องของชัตเตอร์นะครับ ความเร็วชัตเตอร์เนี่ยเราคุยกันไปแล้วมาเรื่องของกลไกบ้าง ตัวกล้อง GX85 เนี่ยทาง Panasonic บอกว่ากลไกในการลั่นชัตเตอร์หรือว่าระบบ ลั่นชัตเตอร์ของเขาเนี่ยมัน เปลี่ยนเป็นแบบใหม่ละนะฮะมีการปรับปรุงพัฒนามากขึ้นก็ทำให้ลดการสั่นสะเทือนเวลาที่เรากดถ่ายภาพนะฮะอันนี้หมายถึงตอน Mechanic Shutter นะเพราะว่า Electronic Shutter เนี่ยชัตเตอร์มันไม่มีการทำงานอยู่แล้วนะครับ Mechanic Shutter เนี่ยระบบกลไกชัตเตอร์แบบใหม่ทาง Panasonic เคลมเอาไว้ว่าเวลาที่เรากดถ่ายภาพเนี่ยนะฮะการสั่นไหวของตัวกล้องลดไปได้ถึง 90% นะครับรวมกับเจ้าการทำงานของระบบป้องกันการสั่นไหว 5 แกนแล้วเนี่ยนะฮะเรียกว่าเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยขอให้มือคุณถือนิ่งๆเนี่ยนะฮะที่เหลือเนี่ยกล้องทำงานได้สบายๆค่าความไวแสงของเจ้ากล้องตัวนี้หรือว่าค่า ISO จะอยู่ที่ 200 ถึง 25,600 ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็ 25,600 เนี่ยจริงๆแล้วคงไม่มีใครไปใช้นะครับเท่าที่ได้ลองทดสอบนะฮะที่ ISO 3002 ไฟล์ภาพยังเนียนๆใช้งานได้สบายๆแล้วก็ความเร็วในการโฟกัสของเจ้ากล้องตรงนี้เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวซึ่งมันเป็นจุดเด่นของกล้อง Micro Four Thirds อยู่แล้วที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสได้อย่างรวดเร็วครับ มาพูดเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะฮะเพราะว่าถ้าคุยถึงกล้อง Panasonic แล้วไม่พูดถึงเรื่องวิดีโอเนี่ยคงผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะครับตัวกล้อง Panasonic รุ่นหลังๆกับทุกตัวเนี่ยก็จุดเด่นของเขาจะอยู่ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K รวมถึงเจ้าตัว GX85 ตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ 4K ได้ซึ่ง frame rate สูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ 30 เฟรม per sec แต่ว่าน่าเสียดายอย่างเดียวเลยจริงๆนะฮะก็คือว่าเจ้ากล้องตัวนี้มันถ่ายวิดีโอ 4K ได้แต่เขาไม่มีช่องเสียบไมโครโฟนเพราะว่าด้านข้างก็จะมีแค่ช่อง HDMI กับช่อง USB เท่านั้นเองนะฮะ ก็ถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องของเสียงตอนถ่ายวิดีโออาจจะต้องใช้เป็นการอัดเสียงแยกนะครับอาจจะอัดลงพวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าใช้เครื่อง Audio Recorder ข้างนอกเอานะฮะแต่สำหรับการใช้งานทั่วๆไป ตัวไมค์หัวกล้องก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าแน่นอนแหละเสียงมันคงไม่ดีเท่ากับการใช้พวก external microphone นะครับ วิดีโอของกล้องตัวนี้จะเซฟได้2 format นะฮะ เลือกได้2 format ก็คือจะมีเป็น AVC SD ซึ่งตัวนี้คุณภาพค่อนข้างที่จะดีเลยกับ MP4 แต่ว่าเวลาที่เราถ่าย 4K ตัวกล้องจะเซฟเป็น MP4 เท่านั้น นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะจุดเด่นของ Panasonic ในการเอาวิดีโอ 4K มาประยุกต์ใช้ก็คือเรื่องของการถ่าย 4K Photo ตัวกล้องตัวนี้ก็ยังมี 4K Photo มาให้อยู่สำหรับใครที่สงสัยว่า 4K Photo มันคืออะไร มันก็คือการถ่ายวิดีโอแบบ 4K แล้วคุณไปจับภาพ คือพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยกล้องจะให้เราเลือกว่าเราจะดึงเฟรมไหนของวิดีโออันนั้นเนี่ยนะครับออกมาเซฟเป็นภาพก็จะได้ภาพเป็นความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซึ่งพี่ใหญ่ถือว่ามันเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปละ ข้อดีของการถ่าย 4K Photo หรือว่าการถ่ายวิดีโอ 4K แล้วมาดึงเซฟเป็นไฟล์ภาพเนี่ยนะฮะก็คือว่าการจับจังหวะอะไรเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย คือโอเคเราบอกว่ากล้องเรามีถ่าย continuous นะฮะแต่เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยลองถ่าย continuous ก็คือกดชัตเตอร์ค้างไว้แล้วให้กล้องมันรัวให้นะฮะบางทีเราก็พลาดจังหวะสำคัญเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอแล้วมาดึงเป็นเฟรมเอามาเซฟเป็นภาพเนี่ยการจับจังหวะเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็กล้องตัวนี้มีโหมด 4K Photo ให้ถึง 3 แบบนะครับ ก็คือจะมีเป็นแบบ burst นะฮะ คือเรากดกล้องก็จะถ่ายนะครับตราบใดที่นิ้วเรายังค้างไว้อยู่นะครับ กล้องก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะปล่อยนิ้ว กับอย่างที่ 2 ก็คือ start stop เรากดครั้งหนึ่งคือเริ่มถ่าย กล้องก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ จนเรากดอีกครั้งแล้วกล้องก็จะหยุดถ่าย กับอันที่3นะฮะก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าเป็น pre-burst นะฮะ pre-burst นี่ก็คือการถ่ายโดยที่เราปล่อยให้เหตุการณ์นั้นนะมันเกิดขึ้นไปก่อน แล้วเรากดชัตเตอร์กล้องจะเซฟย้อนกลับไปให้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการถ่าย 3 แบบของ 4K Photo นอกจากนั้นนะครับมี 4K Photo แล้วอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ขาดไม่ได้สำหรับกล้อง Panasonic รุ่นใหม่ๆ ก็คือในเรื่องของตัว Post Focus นะฮะตัวกล้องตัวนี้ก็มี Post Focus มาให้มีปุ่มแยกออกมาอยู่ด้านนอกเลยทั้งตัว Post Focus แล้วก็ตัว 4K Photo ก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้ง่ายขึ้นคือรุ่นเก่าๆนะครับเขามีทั้ง 2 โหมดนี้มาเหมือนกันหลังๆ ตัว Panasonic เนี่ยใช้ 2 โหมดนี้เป็นจุดขายของตัวกล้อง แล้วก็เรียกว่ามีแต่ Panasonic เจ้าเดียวที่มีฟังก์ชันแบบนี้นะฮะแต่ว่ามันจะต้องไปขุดเข้ามาอยู่ในเมนู คือเข้าไปในปุ่มเมนูแล้วก็ไปเรียกฟังก์ชันพวกนี้ออกมาใช้แต่ รุ่นใหม่นะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆของ Panasonic เนี่ยเขาเอาฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยออกมาเอาเมนูพวกนี้ออกมาวางไว้อยู่ข้างนอกเลย ก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้เร็วขึ้น นอกจากนั้น GX85 ยังมีระบบ Photo Style แบบใหม่นะฮะที่เรียกว่าเป็น L Monochrome ซึ่งเจ้าตัว L Monochrome เนี่ยมันจะต่างจากโหมด Monochrome ปกติ ในเรื่องของการที่ให้สีดำสนิทมากขึ้น คือดำเป็นดำจริงๆ แล้วก็การไล่โทนขาวดำเนี่ยนะครับจะออกมาใกล้เคียงกับฟิล์มขาวดำจริงๆ มากขึ้น ก็จะเป็นตัว Photo Style ตัวใหม่ที่ใส่อยู่ในตัว GX85 ตัวกล้องมีระบบ Wi-Fi มาให้นะครับ สามารถที่จะโอนถ่ายข้อมูลได้ก็สั่งงานเป็น Remote Shutter ก็ได้ หรือว่าจะ Copy ไฟล์ภาพจากตัวกล้องไปโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็สามารถที่จะทำงานได้ผ่านระบบ Wi-Fi นะฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งคือเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยมันไม่มี NFC มาให้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีโทรศัพท์ Android อาจจะรู้สึกว่านิดนึงอะนะฮะมันติดอยู่นิดนึงคือการไม่มี NFC เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามี NFC มาให้เนี่ยชีวิตมันอาจจะง่ายขึ้นอีกนิดนึงตอนที่ว่าเราจะเชื่อมต่อกล้องกับโทรศัพท์มือถือก็เอาโทรศัพท์มือถือมาแตะกับกล้อง แต่เจ้าตัว GX85 ตัวนี้ไม่มี NFC เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อมือถือก็คนใช้ Android กับใช้ iPhone เหมือนกันนะฮะคือเข้าไปที่ Setting แล้วก็สั่ง Connect Wi-Fi เหมือนกับการ Connect Router เนี่ยแหละ แต่ว่าแทนที่เราจะ Connect กับ Router ก็จะเป็นการ Connect กับตัวกล้องแทน แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาก็สามารถจะใช้งานได้แล้ว ถือว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เรียกว่ายุ่งยากนะครับ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะถามว่าเหมาะสำหรับใครพี่ใหญ่ว่าเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานค่อนข้างที่จะจริงจัง แต่ไม่อยากได้กล้องอะไรที่มันดูใหญ่โตอลังการมากไปนัก หรือว่าคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตัว GX85 ตัวนี้เนี่ยขนาดกำลังดี แต่ฟังก์ชันเนี่ยใส่มาให้ครบลูกเล่นจัดเต็มเหมือนกับรุ่นพี่ของเขานะฮะก็มีตัดบางฟังก์ชันออกไปบ้างแต่ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่ตัดออกไปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่การใช้งานทั่ว ๆ ไปเราแทบจะไม่ได้เปิดขึ้นมาใช้เลยนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับเจ้าตัว Panasonic GX85 ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ